นะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เราก็อนุบาลมาทำไมถึงต้นใหญ่ขนาดนี้ เพราะตอนน้ำท่วมลูกค้าสั่งจองรายใหญ่ๆไว้ เจ้าหนึ่งเนี่ย เป็นร้อยหลายร้อยก็มีวางมัดจำแล้วด้วยนะคะที่ฉันจะรับจองจำนวนมากนี่ต้องมีมัดจำเขาก็วางมัดจำไว้แล้วแต่เนี้ย บ้านช่องก็โดนน้ำท่วมปัญหาเยอะมากนะคะก็ขอเลื่อนไปปีหน้าดิฉันก็เลยต้องเปลี่ยนถุง นะคะเปลี่ยนถุงเขาก็ขายในราคาธรรมดา150 บาทก็ถ้าใครต้องการไปก็100 บาทอันนี้จะทำให้โตเร็วทุ่นระยะเวลาการปลูกไปได้อีก3 เดือนนะคะใหญ่อลังการเลยนะคะ100 บาท นะคะรากไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> ถุงใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักก็ประมาณ 3-4 โลแล้วนะคะเห็นไหมคะความสูง นะคะ ทุ่นระยะเวลาไปเยอะเลย นะคะ แต่ถ้าท่านสั่งมีจำนวนเราก็ไปส่งให้นะคะ เฉพาะต้นใหญ่นะคะต้องเน้นเฉพาะต้นใหญ่ เฉพาะต้นใหญ่นี่ถ้าส่งเคอรี่ค่าจัดส่งตรงต้นหนึ่งคงเป็นร้อย นะคะ ฉะนั้นถ้ามีจำนวน กี่ร้อยว่ามาดิฉันยินดีที่จะไปส่งทั่วประเทศไทยค่ะ นะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะหาดิฉันอาจารย์พัชนีตุษยเดชสายตรงเลย 086 128 8000 086 128 8000 ค่ะ